คำถามคือเราจะแก้ไขอนาคตยังไงในเมื่อมันยังไม่เกิด ปัจจุบันเป็นผลของอนาคตถ้าไม่ทำปัจจุบันอนาคตมีไหม ไม่มีหมอดูพยากรณ์ว่าชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขร่ำมั่งมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองถ้าเรานั่งรอคอยไม่สร้างเหตุปัจจัยในการทำให้ตัวเองรวยรวยไหม ไม่มีทางรวยเพราะอะไรปัจจุบันเป็นผลของอนาคต คำถามเรางั้นเราย้อนกลับไปแก้อดีตแล้วกันเพราะว่าปัจจุบันเป็นผลอนาคตถ้าย้อนกลับไปแก้อดีตปัจจุบันก็น่าจะดี เราคิดว่าเราย้อนกลับไปแก้เมื่อวานได้ไหม ถ้าเรากินกะเพราไก่หนึ่งจานของวันนี้ กินอิ่มเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เดินมาถึงหรือเมื่อวานก็ได้เมื่อวานกินกะเพราไก่เผ็ดไปหนึ่งจานวันนี้อยากกินกะเพราไก่แบบไม่เผ็ดเราย้อนกลับไปแก้เมื่อวานหรือต้องแก้วันนี้ ด้วยการอะไรผัดกะเพราจานใหม่ที่ไม่ต้องใส่พริกถูกไหม ได้กินหรือยังสำเร็จยังสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยวิธีการแก้ไขกรรมคือแก้ที่ปัจจุบันขณะไม่ใช่ย้อนกลับไปแก้อดีตแต่คนในโลกกลับงมงายไร้สาระว่าการแก้กรรมสามารถย้อนกลับไปแก้ไขในอดีตได้ว่าเอ้ยอดีตชาติเราเคยเกิดเป็นอันนี้มาเราเคยทำกรรมแบบนี้มาเราเคยเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นมาเอามาทำวิธีแก้นี้สิอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรจะได้ไม่ต้องส่งผลจะไม่ต้องทำลายทำร้ายชีวิตเราเราคิดว่าทำได้ไหม ไม่ได้นะเพราะอะไรมันคือการกระทำของตัวเราเองเราไม่สามารถหนีผลของการกระทำพ้นเราต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นเสมอไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากการกระทำนั้นได้ ดังนั้นขอให้เราเข้าใจว่ากรรมมันเกิดจากการกระทำดังนั้นเมื่อกรรมเกิดขึ้นแล้วเราควรทำยังไงยอมรับตามความเป็นจริงแล้วทำอะไรถึงซึ่งความสำรวมระวังอย่ากลับไปทำเรื่องนั้นอีกเนี่ยแก้กรรมจบละเวลาแก้กรรมที่ดีที่สุดในปัจจุบันพระพุทธเจ้าสอนให้เราทำอะไรสามข้อศีลสมาธิปัญญาไอ้สามข้อเนี่ยเป็นองค์ประกอบตัวย่อของคำว่าอริยมรรคมีองค์แปดถ้าเราสามารถปฏิบัติตามสามข้อนี้ได้เนี่ยเรียกว่าการแก้ไขกรรม ศีลห้าข้อที่เรารักษากันอยู่เป็นประจำละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการดื่มสุราห้าข้อนี้คือศีลห้าศีลห้าไม่ใช่ข้อห้าม แต่เป็นเรื่องของการประพฤติแล้วเนี่ยเราจะมีความเป็นปกติของความเป็นมนุษย์ ถ้าเราตกล่วงจากศีลห้าอันนี้เรียกผิดปกติดังนั้นใครทำผิดศีลเรียกว่าตกจากความเป็นปกติของความเป็นมนุษย์มันกำลังจะตกไปสู่อะไรนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ดังนั้นใครทำผิดแปลว่าตกลงตกลงไปอ่ะสมมติปกติเราอยู่บนเวที ถ้าเราทำผิดปกติเราต้องลงไปข้างล่างเวที ดังนั้นถ้าเราฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดกามผู้โกงดื่มสุรานั่นหมายความว่าเราตกจากความเป็นปกติที่เราอยู่ข้างบนเวทีก็เลยล่วงลงไปอยู่ด้านล่าง นรกเดรัจฉานเปรตนั่นคือด้านล่างของผู้ประพฤติผิดศีล ดังนั้นถ้าเราสามารถรักษาความเป็นปกติของความเป็นมนุษย์ไว้ได้คือรักษาศีลสุคติโลกสวรรค์หรือการกลับมาเกิดเป็นคนเนี่ยจะได้อัตภาพนั้นเนี่ยลงที่เรา โอกาสในการกลับมาเกิดเราจำไว้นะหลักศาสนาพุทธ เราเนี่ยเชื่อตามหลักคำสอนพระเจ้าว่าเรามีการเวียนตายเวียนเกิดตายจากภพนี้ก็ไปเกิดในภพใหม่ตายจากภพใหม่ก็ไปเกิดในภพต่อไป เพราะห้าคติ ที่ไปของสัตว์คือนรกเดรัจ ฉานเปรตมนุษย์เทวดา นรกเดรัจฉานเปรตคำถามคือสองที่นี้จะไปที่ไหนสุคติกับทุคติ ทุกคนอยากไปสุคติไม่มีใครอยากไปทุคติแต่หลายคนก็บอกว่าอาจารย์นรกอบอุ่นนะช่วงนี้หน้าหนาว อยากลองไปดูสักครั้งหนึ่งก็ดีเหมือนกันเพื่อนเยอะอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราจะไปสุคติโลกสวรรค์ได้คือสองคติที่ไปจะไปสุคติโลกสวรรค์ก็ต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าถ้าปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าไม่ได้สุคติไม่ต้องพูดกันไปทุคติล้วนๆคนที่ปฏิบัติตามหลักคำสอนเท่านั้นที่จะมีโอกาสในการที่จะไปเกิดในสุคติคนที่ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนจะมีน้อยแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นที่จะมีโอกาสในการไปสู่สุคติได้ ถ้าเขาไม่เข้าใจหลักการไป ดังนั้นคำว่าคุณธรรมจริยธรรมที่พระองค์ทรงสอนเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยเดินสู่ความพ้นทุกข์ การไปเกิดในนรกเดรัจฉานเปรตแม้จะยังไม่นิพพานนะมันก็สามารถทำให้เราพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบันอย่าคิดว่าการปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าเนี่ยมันต้องนุ่งขาวห่มขาวประพฤติพรหมจรรย์เพียงอย่างเดียวไม่เกี่ยวเลยแล้วอย่าคิดว่าการที่เป็น คนที่ศึกษาหลักคำ ต้องไม่มีเงินเท่านั้นต้องโกนหัวโล้นแบบอาจารย์เท่านั้นไม่เกี่ยวเลย เพราะอะไรเพราะเราสามารถปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ ทำได้โดยยังใช้ชีวิตเป็น โดยยังใช้ชีวิตเป็น ถ้าเราปฏิบัติไปวันหนึ่งเราจะเริ่มสละเราจะเริ่มไถ่ถอนเราจะเริ่มบรรเทาเราจะเริ่มทำให้สิ้นสุดทำให้ไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือในอะไรไม่ไม่ไม่ใช่ไม่มีเหลือในทรัพย์สมบัติพัสถานหรือเงินทองครอบครัวไม่ใช่ไม่มีเหลือในกามพยาบาทเบียดเบียนความหมายคือไม่มีเหลือในสิ่งที่เป็นอกุศลสิ่งที่เป็นมลทินต่อการใช้ชีวิตของเราแต่เรายังสามารถร่ำรวยเงินทองมีชีวิตที่เป็นความสุขแต่เรามีชีวิตอยู่ภายใต้ความรวยที่ปราศจากกามพยาบาทเบียดเบียน เราประกอบกิจการเราประกอบธุรกิจทุกอย่างเราประกอบอยู่ภายใต้ของคำว่าคุณธรรมจริยธรรมไม่มีโลภโกรธหลงอย่างน้อยที่สุดก็คือความเบาบางไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใครปฏิบัติธุรกิจนั้นด้วยคุณธรรมจริยธรรมดีไหมย่อมดีถ้าใครมีคุณธรรมจริยธรรมของหลักคำสอนพระเจ้าชีวิตเขาย่อมดีขึ้นได้กว่าเดิมความสุขเขาย่อมมากความทุกข์เขาย่อมน้อย ศีล ทีนี้ศีลเนี่ยมันมีตัวเพิ่มศีลเนี่ยมันเป็นความควบคุมความประพฤติทางกายกับวาจาใช่ไหมทีนี้มันมีเพิ่มอีกนิดนึงเรียกว่ากุศลกรรมบทสิบไอ้ตัวเนี้ยวัดดีวัดชั่วเลยนะใครชั่วใครดีวัดจากสิบตัวนี้ กุศลกรรมบทสิบสามข้อแรกเนี่ยมันมีศีล ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามไอ้สามข้อเนี่ยเป็นความประพฤติทางกายเรียกว่ากายกรรมสุจริต ความประพฤติทางกายสามอย่างนี้ใครทำได้เรียกเป็นคนดีทางกายสามอย่างนะจะใช้ชีวิตยังไงก็แล้วแต่อย่าไปทำผิดสามอย่างอย่าไปฆ่าสัตว์อย่าไปลักทรัพย์อย่าไปประพฤติผิดกาม สี่อย่างทางวาจา วาจาเราจะดีจะเป็นวาจาชอบจะเป็นวาจาที่ก่อด้วยประโยชน์จะเป็นวาจาทุภาษิตสุภาษิตไม่เป็นวาจาทุภาษิตสี่อย่างละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการพูดยุยงให้เขาแตกกันละเว้นจากการพูดคำหยาบละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ การพูดโกหกมีความหมายว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวไล่ทีละข้อก็ได้พูดไปก่อน สามข้อสุดท้ายทางใจ เมื่อกี้เราพูดเฉพาะปากวาจากับกายกระทำทางกาย ทีนี้วาจามันจะพูดออกมาได้กับกายมันจะลงมือกระทำได้มันต้องผ่านไอ้สามอย่างนี้คือใจ มโนกรรม ไอ้ตัวใจเนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นเวลาเราคิดอะไรมันจะพูดออกมาอย่างนั้นเวลาเราลงมือทำอะไรมันจะคิดออกมาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นความคิดมันเป็นตัวใหญ่สุดให้ผลหนักที่สุด มโนกรรมมีอะไรบ้างโลภ มีความโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของชาวบ้านเขาตลอดเวลาไหนใครยังโลภอยากได้ทรัพย์ชาวบ้านอยู่บ้างยกมือขึ้น โอ้ไม่มีเลย ใครเล่นหวยบ้างยกมือขึ้น นั่นแหละเขาเรียกว่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ชาวบ้าน แหม ช่างกล้าเราไม่โลภเลยเนาะ คำถามคือเงินเราเหรอเงินลอตเตอรี่อ่ะ เงินรางวัลที่เราหวังรางวัลที่หนึ่งเงินใคร เงินรัฐบาลถูกไหมเงินสลากกินแบ่งรัฐบาลเงินเราไหม ยังแต่เรามโนแล้วใช่ไหมว่าเราจะถูกใช่ไหมว่ามันจะต้องเป็นเงินเราบางทีเราคิดไปถึงขนาดนั้นโอ้ยเดี๋ยวเอาเงินได้เงินมาจะแบ่งเป็นสองก้อนนะก้อนหนึ่งใช้นี่ก้อนหนึ่งเก็บไว้ทำนู่นทำนี่มึงยังไม่ถูกเลยจ้า วางแผนเป็นเรื่องเป็นราวถึงขั้นปลูกบ้านในมโนเนี่ยเต็มที่หมดแล้วหลังใหญ่โตใช้หนี้ใช้สินหมดใช้ชีวิตสุขสบายไปเที่ยวโอ้โห เวลาเวลาเลขออกมาเป็นไงนั่งหงอยเลยนะ นั่ง หงอยเป็นหมาแดกแฟบเลยทีนี้ เงียบกริบเลยทำอะไรไม่ได้เลยเพราะอะไร หมดเงิน แล้วบางคนเนี่ยโอ้โห ซื้อกันเป็นล่ำเป็นสัน การเล่นการพนันเนี่ยมันคืออบายมุขอบายมุขเนี่ยมันเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ คำว่าทางเสื่อมแห่งทรัพย์คืออะไรมันนำไปสู่การเสียเงิน มันไม่มีทางหรอกที่จะได้เงินไอ้ถึงบอกว่าใครมั่นใจว่าตัวเองซื้อหวยแล้วถูกหวยแล้วประสบความสำเร็จจากการซื้อหวยให้ทำเลยบัญชีรายรับรายจ่ายฝั่งหนึ่งรายจ่ายฝั่งหนึ่งรายรับเอารายจ่ายโจหัวขึ้นมาอันแรกเลย แล้วไล่ลำดับตารางบัญชีลงมาเลยเขียนเลยแต่ละงวดแต่ละงวดเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วแต่ละงวดรายรับเท่าไหร่หลังจากหักแล้วด้วยนะ ว่าหักก็ไม่เหลือนะ ถูกมายี่สิบบาทหักหมดก็ไม่เหลือเรียบร้อยไม่เหลือ แล้วลองมาสรุปรายรับรายจ่ายบัญชีสุดท้ายดูว่ามันขาดทุนหรือกำไร เราคิดว่าขาดทุนหรือกำไร เอ้าทำไมยังเล่นนะก็รู้นี่ มันตอบเวลาตอบตอบเต็มปากเต็มคำไปนะแต่สุดท้ายก็ยังเล่นอยู่ดีมันควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ไหมเพราะเขาบอกเลขเด็ดพอเวลาเลขเด็ดก็อยากลองเด็ดสักครั้งนึงว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมงวดต่อไปไม่เอาแล้วแต่เอาไหมเอาทุกทีใช่ไหมเงินในกระเป๋ามันสั่นใช่ไหมแม้ไม่มีตังค์ก็ทำอะไรติดไว้ก่อนเดี๋ยวงวดหน้าชนงวดหน้าแล้วกันเดี๋ยวถูกใจให้นี่มีเดี๋ยวถูกใจให้ด้วยนะ ความหวังนังบ่อหน้าของคนเห็นไหมมันหวังอยู่ตลอดเวลาเห็นป่ะมันไม่เคยมีจิตในการที่จะวางลงเลยเนี่ยปัญหาการโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นตลอดเวลามันอยากได้มันอยากมีมันอยากเป็นแต่ขวนขวายในการทำเองไหมไม่ประเทศไทยเราทุกวันนี้หลายกลุ่มหลายหมู่หลายคณะเนี่ยมันไปนั่งหวังอ้อนวอนขอร้องเพื่อให้ได้ ไอ้ตัวเลขเลขเด็ดเนี่ยเนี่ยตอนอาจารย์ออกมาจากห้องพักอาจารย์เนี่ยมันไปยืนถ่ายรูปหน้าห้องพักอาจารย์แล้วถ่ายรูปตัวเลขห้อง เลขอะไรแหมกระโถนตีปากเขาให้นะ มันรีบถามไปแล้วเลขอะไร ไม่บอกไปดูเองว่าเลขอะไรเหรอนะเดี๋ยวมันก็ไปซื้อเอาอีกนะ ทุกวันนี้โดนด่ามากพออยู่แล้วว่าไม่สอนธรรมะแล้วเอาดีเรื่องการใบ้หวยแทนแล้วแล้วมันก็มีเว็บอีเว็บไอเว็บการพนันมันก็เอารูปอาจารย์ไปตัดต่อว่างวดนี้ถูกกับอาจารย์แน่นอนแล้วมันก็เอารูปอาจารย์ไปแปะไปใส่เลขฮานอย โอ้ยปวดหัวแล้วเกิดแต่ละอย่างไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอาจารย์ต้องเดือดร้อนในการเดินทางไปแจ้งความอีกเพื่อบันทึกประจำวันไว้ว่าอาจารย์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้วุ่นวายไปหมด เนี่ยปัญหาของการโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ชาวบ้านตัวที่สองของมโนกรรมคือมีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายบุคคลอื่นตลอดเวลา คำถามคือพวกเรายังโกรธยังเกลียดยังอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครอยู่ไหม ยังมีความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจรู้สึกให้อภัยแก่ใครไม่ได้มันโกรธ เวลาใครทำอะไรไม่พอใจนิดนึงมันก็โกรธ เวลาเราโกรธใครหรือไม่ให้อภัยใครนะจำไว้นะ มันจะมีลักษณะอาการอย่างหนึ่งคือเวลาเราเห็นมันนะ แม้มันแต่งตัวปกติธรรมดานะแต่เราเห็นมันติดกิ๊บอันเดียวเรายังเกลียดมันเลยอ่ะ เคยเป็นไหมมันเกลียดไงคือถ้ามันเกลียดเข้าเส้นแล้วแค่กิ๊บอันเดียวอะติดไม่ถูกใจมันมันก็อยากจะด่าเขาค่อยแขวะเขารังเกียจเดียดฉันเขาเขาใส่ผ้าถุงปกติอย่างเงี้ยมันก็จะรังเกียจผ้าถุงเขาอะเออคือมันเกิดความอะไรมันมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าอิจฉา คนเราทะเลาะกันในโลกด้ามมีอยู่สองอย่างคืออิสาและมัจฉริยะ อิสาเนี่ยคือความอิจฉามัจฉริยะเนี่ยคือความตระหนี่ขี้เหนียว คือเวลาคนเราเวลามันโกรธมันเกลียดมันจะมีความอิจฉาและความขี้เหนียวเนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่ด้วย มันอิจฉาเขาที่เขาได้ดีกว่ามันมันอิจฉาเขาที่เขาเนี่ยเก่งเกินกว่ามันแล้วมันบวกกับอะไรตัวมันเองอยากได้ผลประโยชน์นั้นคนเดียว มันก็เลยพยายามจะอิจฉาคนอื่นพยายามจะอาฆาตพยาบาทมาดร้าย ดังนั้นถ้าเรามีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนอื่นอยู่ตลอดเวลาใจมันจะเป็นสุขไหม ไม่มีทางเป็นสุขเลยสุขยากมันจะทุกข์มากทำงานก็ไม่เป็นอันเป็นสุขอ่ะมันจะจ้องจับผิดคนนั้นคนนี้ตลอดเวลาแต่มันเคยจ้องจับผิดตัวเองไหมไม่เคยจ้องจับผิดตัวเองตัวสุดท้ายของมโนกรรมคือมีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกคำว่าความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกหมายความว่าอะไร สมมุติพระพุทธเจ้าบอกว่าการฆ่าสัตว์เนี่ยเป็นบาปแต่เราบอกว่ายุงมันกัดเราก่อนเราก็เลยตบมันมันทำเราก่อนเราก็เลยทำมันไม่งั้นมันก็จะนำโรคภัยไข้เจ็บมาสู่เราเราก็เลยฆ่ายุงคิดว่าบาปไหม ใครว่าบาป บาปใครว่าบาปยกมือขึ้น ใครว่าไม่บาปยกมือขึ้น เอายกมือเลยกล้าๆหน่อย ใครว่าเมื่อกี้นี้จะยกตัวอย่างไม่บาปยกมือขึ้น ทำไมเราถึงคิดว่าไม่บาป เพราะเราคันใช่ไหมก็เลยตีมันให้ตายใช่ไหม เออ คำถามคือถ้าเราเกิดเป็นยุง แล้วเขาคันบ้างเขาตีเราตายเราจะยินดีให้เขาตายไหม เราจะยินดีตีเราจะเราจะยินดีให้เขาตีให้เราตายไหมคงไม่ยินดีใช่ป่ะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าระหว่างตัวเรากับสัตว์เดรัจฉานใครฉลาดกว่ากัน อะสัตว์เดรัจฉานฉลาดกว่าเหรอ มึงควรไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ สรุปใครฉลาดกว่าเราใช่ป่ะเรามีคุณธรรมจริยธรรมเราเป็นคนที่สามารถเรียนรู้ได้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำถูกต้องไหมเราเป็นมนุษย์แต่เราทุกคนเรียกว่าสัตว์หมดนะนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาพวกนี้เรียกว่าสัตว์หมดคือผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกสัตว์เนี่ยคือผู้หลงหลงยึดติดอยู่ในสังสารวัฏนี้เวียนตายเวียนเกิดไม่จบไม่สิ้นนี่เรียกว่าสัตว์ แต่คำถามคือเราเรียกว่าเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยเรียกว่าสัตว์ประเสริฐถูกต้องป่ะเพราะเราอยู่ในสุคติภูมิสามารถเข้าใจคุณธรรมจริยธรรมได้พระองค์จึงสอนคุณธรรมจริยธรรมว่าการฆ่าสัตว์เป็นบาปแม้จะมีเจตนาเพื่ออะไรก็ตามแม้จะมีเหตุผลเพื่ออะไรก็ตามแต่สุดท้ายมันนำไปสู่การตายของสัตว์คือการเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่น คำถามคือเวลายุงกัดเราเราทุกข์ถูกต้องป่ะแต่ยุงทุกข์ไหม ยุงไม่ทุกข์เพราะอะไรมันไม่รู้ว่าอันนั้นเรียกผิดหรือถูกแต่เรารู้ไหมว่าถ้าเราทำฆ่าสัตว์เนี่ยผิดหรือถูกเรารู้ได้ว่าการฆ่าสัตว์เป็นการเบียดเบียนเราเบียดเบียนยุงเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเราเองพ้นจากความทุกข์ด้วยการตีมันให้ตายซะมันจะได้เราจะได้พ้นทุกข์มันจะเป็นยังไงเราสนใจไหมไม่สนใจครอบครัวมันจะเป็นยังไงเราสนใจไหมไม่สนใจนี่เรียกว่าการเบียดเบียนเดือดร้อนให้สัตว์ได้ยาก ดังนั้น มันมีนวัตกรรมที่เรียกว่ากยสิบห้า นี่กยสิบห้าต้องเข้ากูแล้วนะ เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะ กยสิบห้าทากันยุง มันสามารถป้องกันยุงได้โดยที่เราไม่ต้องไปตบไปตีมันหรือนวัตกรรมที่ยิ่งไปกว่านั้นคือมุ้ง เรามีมุ้งนอนอยู่ในบ้านอาจารย์ผมนอนนอกบ้าน ผมนอนอยู่ไอ้ผมยังไม่ได้เวลานอนยังเดินอยู่นอกบ้านอยู่ยากันยุงง่ายนิดเดียวคือทายากันยุงซะป้องกันที่ตัวเองพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราแก้ไขที่ใคร แก้ไขที่ตัวเองอย่าไปแก้ไขที่คนอื่น เราไม่สามารถแก้ไขทุกคนได้ ดังนั้นถ้าเรามีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกเราก็ยังไม่ใช่คนดีเพราะเราไปมีความเห็นผิดคิดว่าไอ้เนี่ยมันถูกแต่ความเป็นจริงมันผิดแล้วเราก็ยังดันทุลังว่ามันถูกต่อไปอย่างนี้เรียกว่าความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริง สิบอย่างเนี้ยสามอย่างแรกทางกายสี่อย่างทางวาจาสามอย่างอีกอย่างในทางใจ ไอ้ตัวเนี้ยเรียกว่ากุศลกรรมบทสิบเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่นำมาให้เราเนี่ยพ้นจากความทุกข์ในปัจจุบันทุกข์น้อย สุขมาก สิบอย่างเนี้ยเรียกว่าเป็นเกณฑ์วัดความดีความเลว เราทุกคนชอบพูดกันว่าไอ้นั่นเลว ทำไมไม่ได้รับผลเลวสักทีมันทำความชั่วความเลวทำความช่อฉนคนมากมาย แต่ทำไมมันยังรวยเชิดหน้าชูตาได้อยู่ในสังคมแต่ฉันนี้เป็นคนดี ทำไมฉันถึงไม่ได้รับความสุขแบบไอ้คนที่มันทำความชั่วความเลวเสียทีเพราะอะไร เกี่ยวกับบุญบาปไหม ใครว่าเกี่ยวกับบุญบาปยกมือขึ้น ใครว่าเกี่ยวกับการกระทำของตัวเองยกมือขึ้น อ่าแสดงว่าโดยมากทุกคนจะเริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ไม่ว่าจะทำแบบไหนต้องได้รับผล อาจารย์ถามว่าถ้าอาจารย์เป็นคนดีแบบสุดๆไม่มีข้อต้องติคลีนสะอาดทุกอย่าง ไม่มีข้อผิดเลยนะ เราคิดว่าชีวิตอาจารย์จะเจริญไหมแต่ อาจารย์ไม่เก่งเลยไม่เก่งสักเรื่องไม่เก่งสักด้านดีอย่างเดียวแต่ไม่ฉลาด ดีแต่โง่ ดีแต่ไม่สามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้สามารถทำให้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตได้แต่เป็นคนดีนะเราคิดว่าคนอย่างอาจารย์จะประสบความสำเร็จได้ไหม ไม่ได้ถูกต้องป่ะมันดีอย่างเดียวไม่พอมันต้องเก่งคำว่าเฮงตัดออกนะเพราะเฮงคือการกระทำไม่เกี่ยวกับโชคลาภวาสนาดวงแดงอะไรไม่มีมันเกิดจากการกระทำในอดีตของเรามาส่งผลในปัจจุบันบวกกับปัจจุบันผสมรวมลงกันจึงทำให้เราประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นคนเก่งจำเป็นต้องดีไหม เอาความเป็นจริงในโลกคนเก่งจำเป็นต้องดีไหม ไม่จำเป็นถูกต้องป่ะเราเห็นคนเก่งที่มันชั่วช้าสามานเยอะแยะจริงไหม แล้วคนดีจำเป็นต้องเก่งไหม ก็ไม่จำเป็นมาแล้วแต่เขาว่าเขาจะเก่งหรือไม่เก่งถูกต้องปะดังนั้นมันจึงไม่เกี่ยวว่าคนดีต้องได้ดีคนเลวต้องได้เลว แต่เขากระทำดีเขาย่อมได้รับผลของการกระทำดีนั้นตามความดีที่เขาทำ คำถามคือความดีที่เขาทำมันสอดคล้องกับความรวยไหมล่ะ เช่นอาจารย์นั่งสมาธิทุกวันเลยดีไหมดีรักษาศีลทุกวันดีไหมดีใส่บาตรทุกวันดีไหมดีแต่อาจารย์ไม่สามารถไปทำงาน ไม่เก่งเงินเดือนเดือนละ แปดพัน ทำได้ที่ทำแค่นี้ไม่คิดจะพัฒนาศักยภาพตัวเองผลของความดีในทางการทำงานกับผลของความดีในทางคุณธรรมมันส่งผลไปในคนละทางไหม มันต้องคนละทางสิอาจารย์กินเค็มมันจะได้ผลหวานได้ไหมล่ะไม่ได้อาจารย์กินหวานมันจะได้ผลเค็มได้ไหมไม่ได้ทำแบบไหนย่อมได้ผลในการกระทำแบบนั้นกินเกลือย่อมเค็มกินน้ำตาลย่อมหวานใครกินเกลือเป็นเบาหวานมีไหม มีเหรอ กินเกลือเป็นเบาหวานที่ไหนมีไม่เคยเจอเห็นจะเป็นไต ใครกินน้ำตาลแล้วเป็นไตมีไหม มันก็จะไปเป็นเบาหวานถูกต้องป่ะเพราะมันเป็นผลของการกระทำตามหลักธรรมชาติตามหลักธรรมดาของมันเช่นนั้นเอง ดังนั้นทำแบบไหนย่อมได้แบบนั้นแต่อาจารย์ถามว่าถ้ากินทั้งเกลือและน้ำตาล มันได้ผลทั้งเกลือและน้ำตาลไหม ให้ผลเหมือนกันทั้งคู่เพราะอะไรเพราะเรากินมันทั้งคู่มันอาจจะมีโอกาสในการเป็นไตด้วยเป็นเบาหวานด้วยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นั่นมันให้ผลทั้งสองอย่างเลยเห็นป่ะดังนั้นมันอยู่ที่ว่าเราจะประสบความสำเร็จเราต้องสร้างเหตุแห่งความสำเร็จ เราอยากสำเร็จไม่ใช่ไปนั่งสมาธิอย่างเดียวนะสมาธิเป็นเหตุปัจจัยในการเอื้ออำนวยให้เราประสบความสำเร็จเช่นนั่งสมาธิไม่ใช่ว่าอุ้ยบุญกุศลมันเยอะเดี๋ยวมันจะหนุนเองนั่งเฉยๆนั่งไปเลยนั่งทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องทำมาหาแดกอะไร นั่งไปเลยเดี๋ยวรวยเองรวยไหม ไม่มีทางรวยวิธีการนั่งทำยังไงให้รวย นั่งสงบสติสัมปชัญญะทิ้งอารมณ์ของอกุศลทั้งหมดออกจากใจ เจริญสติทิ้งความคิดไม่ดีทิ้งความเลวความชั่วแล้วมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ ให้มีสติมีกำลังของสมาธิเมื่อมีสมาธิตั้งมั่นดีเกิดอะไรขึ้นปัญญาจะเกิดขึ้น เมื่อไปทำกิจการงานอะไรโอกาสในการผิดพลาดน้อยหรือมาก น้อยเพราะอะไรเรามีสมาธิจดจ่อลงในการทำสิ่งนั้น แล้วเมื่อเราทำสิ่งนั้นมันจะออกมาดีหรือไม่ดีมันจะออกมาดีเพราะอะไรเราจดจ่อในการทำและปัญญามันเกิดเราจะคิดพินิจพิจารณาว่าจะเป็นยังไงต่อไปจะหยิบตรงนี้ไปใส่ตรงไหนจะจับตรงนี้เอาไปโยนตรงไหน มันจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองได้ไหม ย่อมเกิดความเจริญรุ่งเรืองได้มันส่งผลด้วยการสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้